สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 30 มีนาคมนะครับวันนี้มีภารกิจสำคัญ จะต้องเอา น้องเต่าไปส่งนะครับ วันก่อนเรา เจอน้องเต่าหล่นอยู่กลางถนน ไม่แน่ใจว่าหล่นหรือคลานมาแต่คิดว่าน่าจะหล่นมากกว่านะครับ ที่สำคัญเลยคือเต่าเนี่ยไม่ใช่เต่าธรรมดาเป็นเต่าปูลูครับเต่าปูลูซึ่งเขา ไม่ได้อยู่ ในพื้นในหนองน้ำแบบบ้านเราแต่เขาจะอยู่ในภูเขาอยู่ในน้ำตกนะครับเพราะนั้นเราก็เลยต้องเอาไปส่งเขาที่อุทยานนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับที่อยู่ในน้ำนี่คือเต่าปูลูนะครับเป็นเต่าที่ มีคุณลักษณะคือหัวใหญ่ แล้วก็มีหางยาวนะครับ เขาจะอยู่ในน้ำในธารน้ำครับ หนุ่มจับขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้ เขามีฟันแหลมมากมีปากที่แหลมเหมือนนกแก้วนะครับแล้วก็หางยาวด้วย เป็นสัตว์สงวนนะครับ น้องเต่าปูลูโอ้โหดูหน้าปากเขาแหลมมากนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งเขาที่ทำการอุทยานเลย เอาละเพื่อป้องกันเขากระโดดหนี เราก็จะปิดฝาให้เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ผมกำลังขับรถ พาน้องเต่าปูลูนะครับไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ ซึ่งก็อยู่ห่างจาก ที่บ้านประมาณสัก 5 กิโล ประเด็นสำคัญคือน้องเต่าปูลูเนี่ยเขาเป็นสัตว์สงวนนะครับซึ่งใกล้สูญพันธุ์แล้วล่ะ ถ้าเรา เอามาเลี้ยงดูไว้เนี่ยก็ ไม่ถูกต้องนะครับและที่สำคัญคือเราไม่รู้ว่าเราจะดูแลเขาได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะนั้นดีที่สุดก็คือให้เจ้าหน้าที่อุทยานเขาพิจารณาดู ว่าจะส่งคืนป่าหรือว่าส่งไปดูแลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้กับน้องเต่ากันนะครับ น้องเต่าจะได้กลับบ้านละ นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงหน่วยยางโทนนะครับใช่ไหมครับ หน่วยพิทักษ์ อันนี้มีพี่เจ้าที่อุทยานมาด้วยนะเพราะฉะนั้น คือตอนนี้น้องปูลูนะครับอยู่ในตะกร้าที่เราพามานะฮะ
เต่าปูลู
นี่ครับ
เต่าปูลูสู้ไฟป่า
นี่ครับเต่าปูลูสู้ไฟป่าคือ น้องเขาก็เป็นสัตว์สงวนใช่ไหมพี่
ก็เป็น ไม่ใช่สงวนนะครับเป็นสัตว์คุ้มครองอะไรพวกนี้
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับเนี่ย
สงวนนี่มันมีไม่กี่ชนิดนะครับเพราะว่ามันจะสูญพันธุ์แล้ว
เป็นเต่าที่มีหางยาวนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในป่าอยู่ในธารน้ำ ธารน้ำตกซึ่ง เราเจอเขาเมื่อ2 วันก่อนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะดูแลเขายังไงดีที่สุดก็คือเราก็เอามาส่งให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาพาไปดูแลต่อละกันนะครับพี่เขาบอกว่าดีที่สุดก็อาจจะต้องส่งกลับเข้าป่านะครับก็วันนี้ส่งน้องกลับบ้านแล้วกันนะครับ ฝากพาน้องไปส่งบ้านด้วยนะครับ เอาละ เปลี่ยนภาชนะครับ
เพราะว่าเขาตัวไม่ได้กินที่สูงนะที่ต่ำก็ต้องกินเลยพวกนี้นะครับ
โอเค วันนี้จบภารกิจพาน้องเต่ามาส่งบ้านครับ
เป็น
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับครับผม เอาละครับเสร็จสิ้นภารกิจพาน้องเต่าปูลูกลับบ้านนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ น้องกลับบ้านเราก็กลับบ้านเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ